ช่วงที่ หลายๆคนเนาะ
อืม
ก็ตั้งใจที่จะไปแบบสักการะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อุทยานแห่งชาติภูลังกากันเยอะมากเลย
ใช่ครับ
นะครับก็
นะฮะ
กฎมีแบบไหนก็ปฏิบัติตามกฎนะครับของทางอุทยานเขา
อ่าฮะ
นะครับ
ครับผมก็
พี่ชาวไปมากี่รอบแล้วนะพี่
เนี่ยเดี๋ยวจะไปวันเสาร์อาทิตย์นี้ฮะ
รอบที่สอง
รอบแรกครับ
อ๋อรอบแรก
ไอ้รอบสองฮะ
รอบสอง
รอบแรกไปขึ้นไปได้ประมาณ40%
เอ้า
แล้วหายใจไม่ทันตอนนั้นไปยังไม่มีบันไดพุทธ
อ๋อ อ๋อ
พี่ไปรุ่นบุกเบิกรุ่นมดดำรุ่นบุกเบิกรุ่นแรกที่เอามา on air ที่แฉ
คือถ้าไม่มีบันไดนี่ยากมากนะ
เหนื่อยมากมันคือปีนเขาไกลๆ
ใช่
ครับผม
โอเคเข้าใจพี่เชาวแล้วเพราะว่าขนาดเราขึ้นบันไดแล้วตอนนั้นที่เราขึ้นแล้วเราก็เอ๊ะตอนที่พี่มดดำไปถ่ายรายการด้วย
ฮะ ครับ
แล้วมันยังไม่มีบันไดอ่ะ
อืม
โอ้โห
ปีนเขาฮะ
สุดยอดมากเลยนะเพราะว่า
และถ้าเจออากาศร้อนๆด้วยนะ heat stroke ได้
บางจุดมันชันมากเลยนะ
ใช่ครับ ตอนนี้ถือว่าโชคดีมากนะที่ทำบันไดแบบเกือบครบทุกจุดแล้ว
อืม ครับแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีจุดไฮไลท์ที่ให้ขอพรหรือจุดถ่ายรูปที่มันสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
นะ อ่าฮะ ครับ
นะครับก็ บางทีถ้าเกิดว่าเราถ่ายเร็วอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยแบบมีปัญหาหรอกเพราะว่าคนแบบ
อืม
ช่วงที่ผมไปอ่ะคนต่อคิวเยอะยาวมาก
ใจเย็นๆนะครับแล้วก็เวลาไปก็ไม่ต้องเอาอะไรขึ้นไปขวดน้ำพกขึ้นไปแล้วก็เอากลับลงมาด้วย
อืม อืม ถูกอะไรที่เป็นขยะที่เราพกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บลงมาให้หมด
ครับ สิ่งที่จะถวายได้คือสวดมนต์
เออ
แล้วก็ถวายลมหายใจให้กับท่าน
ถูก
นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุดแล้ว
สมาธิดีๆอธิษฐานจิตดีๆถึงแม้ว่ารอบกายเรามันอาจจะเต็มไปด้วยแบบ
ฮะ ถูก
ความโกลาหลวุ่นวายอะไรเงี้ยนะครับพยายามทำจิตใจให้สงบ
อือฮึ ครับ
ให้มีสมาธิ
ใช่
ให้ดีที่สุดนะครับส่งกระแสจิตให้ถึงท่าน
นะครับ แล้วพี่เชาก็ซ้อมตอนนี้ก็คือซ้อมเดินขึ้นตึก
อ่าฮะ
ขึ้นตึกกับพี่เนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ฮะ
จากชั้นไหนถึงชั้นไหน
1 ถึง 38
โอ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ฮะ
ถึงว่าทำไมพี่มาช้า
<laughs> อ๋อไม่ได้เกี่ยว
วันหลังขึ้นลิฟต์นะ
ไม่ได้ซ้อมตอนเช้า
<laughs> ตอนไหน
ซ้อมตอนคืน
จริงปะเนี่ย
ใช่นี่ซ้อมวันหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาซ้อมอีกรอบหนึ่ง
เหรอ
ครับผมเพราะว่าหายใจจะได้ให้มันทันหน่อยเพราะว่าตั้งใจจะขึ้นให้ได้จริง
ครับผม แล้วพี่ขึ้นจากชั้นล่างมาถึงชั้น38จริงเหรอ
ๆใช่ฮะ
ใช้เวลากี่นาที
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งพุทธเพราะว่าพี่ขึ้นมาเป็น
ฮะ
step พี่ขึ้นมาคือ10ขั้นละพัก
คนเดียวปะ
คนเดียว
เหรอ
10ขั้นละพัก10ขั้นละพัก10ขั้นละพัก
โอ้โหนี่ถ้าเป็นลมไปนี่จะมีใครรู้ไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
เป็นลมไปจะมีใครรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องมียามีเยิมอยู่แหละ
<laughs> โอเคโอเค
นะครับผม
อ่าอ่าอ่าโอเค
นะพุทธมาขึ้นพี่เปล่าคืนนี้
เอ่อคืนนี้ไม่ว่างครับคืนนี้เมียให้เข้านอนเร็วครับพี่ชาวใช่
อ๋อเหรอฮะอ๋อโอเคโอเค
ครับผมต้องขอโทษด้วย
ลำบากไม่ค่อยเจอกันเนาะ
จะไม่ค่อยฮะ
อ่าฮะ
ครับผมคุณคือใครฮะ
ไม่น่าส่งมาเฉยเลย
<laughs>